โอ้บได้ใเล็กบได้ใชเล็กตะปูเลยเงินหน่เนาะใก็โต๊อันขางพาดมนี่เออตอนี่เนาะอันนี้มนี่เอาเออข้าดกระจังไปอยู้ใส่เค่งง่ายเนาะใส่เครย่ง่ายเราไฟสุ่มเลยมันบ่จวดเบึงรดสามันเป็นอะไรเกลี่ีเ่กี้นี่ มือมาเทเฉพาะนะอือดีสิเดินทางไปทาดนางลาวนะไปทาดนางลาววะไปทาดนางลาวบัวไก่ติดจะนี่ไปโดยเราจะสังเกตเห็น ไม่เป็นเนาะแต่หลังนี้นี่จะประยุกประยุกขึ้นอีกในหนึ่งก็คือติ่นไส้อลรุสซิ่งแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เา่าทำภูชมเพื่อนว่าเพื่อนหลังนี้นี่ต้มเหล้าเนาะเดี๋ยวบอตธรรมจะเข้าไปเบิ้งไปไปเบิอ้องวิธีการต้มเหล้าของเพื่อนเนาะเดี๋ยวบอตธรรมจะพาทานผูชมเอาเบิ้งแต่ว่าเพื่อนเพื่อนเนาะเขาสังเกตเห็นเ,นเนพื่อนเพื่อนนี่ใส่ไม้แป้นมุงจนเมื่อนี่เนาะคือว่าาย้หลังที่เขาเข้ามาเห็นนี่เพื่อนใส่ไม้แป้นมุงมุงราคาเพื่อน สบายดีสบายดีโดยสบายดีทุกคนเอ้เ่นไหนเพื่อนว่าเพือนน่อนต้มเหล้าฮะเพื่อนเพื่อนหลังไหนที่เพื่อนเพื่อนต้มเหล้าข่าวเฮานี่นะสายเพื่อนที่บอกเฮาเพื่อนหลังไหนที่เพื่อนกำลังต้มเขาอยากไปเบิ่งหม้อต้มเหลา้าเพื่อนโดยจะ้เห็นสถานที่เพื่อนต้มก็ได พอดีอันนั้ได้ยินเรื่องซื่อเสียงเรื่องเล่าข่าวน้ำกระอน้กโพถือว่ามีซื่อเสียงหลายนะก็เลยอยากมาเบิ้งมาเบิ้งขั้นตอนวิธีการต้มของเพื่อนบ่อนที่ว่าเพื่อนเพื่อนใสตต้มม่นมันเตึงกระได้นะเดี๋ยวเขาไปเบิ้งกันหูกของเพื่อนกนเนาะเขาหูซึกว่าชาวภูไทยนี่ถ้าเจ้าจะมักต้มหูกหลายเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิ้งขออนุญาตเด้อขออนุญาตโอ้คืออะไรกันนี่ฮะ ก็กระเพาะโอ้ยคือคือครับซื้อบ้านเลยเนาะคือคือครับซื้อบ้านเลยเอออันนี้เอามาให้หย่อยก่อนนี่ฮะ <c oughs> โอ้เอามามัดหัวโอ้ทนเนะาะตัวทน <c oughs> อืมได้ได้ซากก้อนเบาหรือว่าไปมัดเลยสำนี้กิน <c oughs> น้ำมัดเลยเดี๋ยวเราไปเบิ้งกันแท่นแท้เพิ่มต้นไปเบิ้งแท่นแท้ที่ <c oughs> ตัต้มไซบ์บ่นี่เนาะ <c oughs> คือว่าโซนเผาผู้ไทยนี่เพื่อนเป็นโซนเผาที่มกักเวียดบ้านการเฮือนน,นนะเพื่อนตั้มผ้าตั้มเพโอ้ยตั้มผ้าตั้มเพไซเนะาะท่านผู้ชมนี่อันนี้เป็นผ้าตะโลบ่อือคือว่าลายงามอยู่เนาะนี่เด็ดเด็ดเด็ดตวตัวสำลีมันบ่เนี่ยอันนี้อันนี้ก็แม่นบ่นี่แพนอน้อยนี่เนาะ แค่เขียนคอเนาะ <l ux> นายงาม,งามเลยเนาะท่านผเดชมเดี๋ยวเขาเบิ้งอุปกรณ์เพื่นนนอ,อน,น <l ux> เดี๋ยวจะไดก็เบ,บ้าต 35. แต่ข้ามสิาท้าแนผู้ชมฮัลาะเบิง้งบ้านน้ำกระป๋อเป็นออีกมู่บ้านหนึ่งของอเป็นมู่บ้านต้นเผ่าผู้ไทยของเมืองใต้บททองเนาะทู้สมเนะาะ เดี๋ยวเขาจะพาท่านผู้ชมมาเลาะเบิง้งหมูบม่บ้านหมู่บ้านเพส่วนหละกอะไปเบื้องเฮือนที่เพื่อนต้มเหล้าเนาะแต่ว่ามื้อน,นี้สิโชคดีเห็นเพื่อนต้มเหล้าหรือบ่กับ,บมหมูเนาะแต่ว่าสิพาท่านผู้ชมเข้าเบิง่งอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศอยู่บ้านน้ำกระป๋อเมืองไทรบุตทองนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นบ้านเผ่าผู้ไทยเป็นบ้านที่มีเสื่อเสียงด้านการต้มเหล้าขาว เราจะตามหาหม้อต้มเล่ากันนี่เป็นเฮือนเพื่นโอ้เสียงจักกจันห้องเนาะเพราะว่าเดือนนี้มันก็เป็นเดือนไม่สาแล้วก็คนว่าเฮือนพอเท่าไปสั่งแหละเพื่อนต้มต้มเหล้าฮะ อยู่ฮะอยู่ว่างเด้อเจ้าเจ้าก็ตมอยู่อยู่กะเลื่อนบ่อนตมซะฮื้อนแห่ถึงเฮือนพุ่นพาเบิ่งไดบ่ไดหมอกะมันเป็น้เลเอามาให้เพิ่นซิมนี่นะบ่ซิมเหล้าะเอามาให้หัวหน้าเพิ่นซิมนี่บ่อนตม ว่ามันต้องมันต้องซีมร,มนรันสานมันนำแหละวอ๋อเฮือนเพื่อนหนึ่กัต้มลายเฮือนยังบอกไอ้ต้มหาเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปเบิงนะ้งแล้วท่านผู้ชมขึ้นไปเบิ้งกันนะอ๋อบ่อนต้มเหล้าบนต้มเล้าเาพื่อนโอ้บุกเฮือนครัวเพื่อนไั่นมันนี่อ๋อหม้อตัวนี้เนาะอมืแต่ว่าเขาใช้เต๋อไปสิเลยบ่ แต่เคียงใหญ่ฮะเนาะแต่เคียงใหญ่แล้วไฟสุมเลยแม่นบ่เออวันนี้หม้อนึงเฮาต้มใช้เวลาดนปานไดประมาณ2ชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงได้จักลิตรได้แก้ว10แก้วโอ้10แก้วก็10ลิตร่เลเนาะอหม้อนี่ได้10กว่าแก้วเฮาเอาแป้งหยังแป้งเฮาเฮ็ดน่ะาน้นี้ล่ะเอาข้าวนี่บ่เฮ็ดข้าวเหนียวนี่ข้าวเจ้าเนาะเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้อ ามาขาวหาฟังโน่นบ่ม h นหาเข้าไปเฮ็ดนะหลายแนวมื้อที่เพิ่นต้มนี่คือสิบ่มีมื้อนี้เนาะว่าเฮือนเฮือนใดก็แล้วม้้โอต้มวงเดือนใดเอาดนมันเอ็ดเดแล้วไปเลยีกต้มแล้วโอมาือว่าเข้าเฮาเฮาดองไว้เต็มที่ได้ที่แล้วก็แม่นต้มเนาะไประมาณกว่าคืนนดโอ้เกือบเดือน เกือบเดือนจังได้ต้มเนาะเออมันจะเขียนต้มไหว้พรามันมันเสร็จแล้วมีวัตถุตัวต้มแล้วแล้วค่ะนี้เออเบิ่งเบิ้งเบิ้งทำบุษมตัวที่เพิ่นต้มแล้วแล้วนี่อ๋อตัวนี้แก้วเท่าไรขายแก้ว12,000กีบเนาะอันนี้เป็นเหล้าต้มเป็นเหล้าข้าวเจ้าเนาะอันนี้เนาะเหล้าข้าวเหนียวข้าวเหนียวตัวนี้เนาะมาก้อนสิได้ต้มนี่ 20กว่าเนาะ20ปลายคืนเนาะ25วัน25วันโอ๋กว่าสิได้ตมเนาะอ่าอยู่บ้านนํากระปอเนาะเดี๋ยวจัดให้ทีมงานเฮาจวดเบิ่งรสชาติมันเป็นเท่าใดจักดีกีนี่บ่เออจักดีกี0่60ก่ะ้0พุ้น6พนะป อาเมทงะเบิงเบิงเบิงเบาเบาเบาฮิปเปิลทีมงานเราอาเมแท้อบบเออจะเล่าเล่าอันนี้นี่มาเอาเข้าเนาะเอาเข้ามาเนาะมุมเขาเียวนี่ยนะเนาออ้ข้าาวาเลน้ำมะเดองอยู่ในคำขวัญของเมืองเลยบมนี่ค่ะเออเมืองมาแทเพาะอะไรอื แต่ข้อเนาะเออมันบองยามันถ้าไม้อันนั้นอันเฟืองมีอันเฟืองเห็ดเฟืองวิเศษเลยนะเนี่ยทั้งหมดเลยไลยอันนี้เฟืองข้าวเอทเอาเปืองปุ่นนะปุ่นธรรมชาติอันเนาะทนผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเต็มคำจะพาท่ับทุ่มมันเลาะเบิ่งบ้านเฮือนพทนเนาะซึ่งว่าบ้านน้ำกระโปนี่ ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ว่ามีความเก่าแกา่เก่าแก่หลายเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็เพิ่นก็ให้ออกไปรยูททางนอกคพ่นแล้วเนาะว่าในเขาเทศบ้านเก้านี่อ๋อก็น้ําน้ำมันจะมักท่วม,มนะเดี๋ยวเขาจะลาอเบึ่งบ้านเพื่นจักหน่อยนี่วิวงามขนาดถ้าประยุม,มาทมวอ้เป็นเพือนที่ว่าเป็นหมู่บ้านที่อ๋อเก,าเกา่าแก่ ก็แก่หลายพี่เนาะโอ้เบิ่งเฮือนเฮาสังเกตเบิ่งเฮือนเพื่อนเนาะอ่าเพื่อนอันนี้ก็จะมุงมุงด้วยไม้นี่เนาะท่านผู้ชมคือว่าเฮือนเพื่อนน่าจะเก่าแก่สมควรเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งเฮือนเพื่อน สบายดีกำลังเฮ็ดอย่างเด้นี่อืมมาบิ่งภาพวิถีชีวิตของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านน้ำกระป๋อเนาะโอ้เอาแก้ไปเฮ็ดอย่างนี่แม่ขออนุญาตถามอือเอาเอาเฮ็ดเชนอนเนาะนิ้วเขาปลูกเองอ่ะอ๋อคุณอาบุญอยู่ทางในอยู่หน้าไก่โดย พอดีสิเดินทางไปท่าดางลาวนะไปท่าดางลาวโบไก่ติดจะหนี้ไปโดยเนาะมันนีเนาะเบิ้ง่านผู้สี๋ยาวบ้าเป็นคำจะเอาให้เบิ้งสองคนทีมงานคนยินนอกคนบนหม้อต้มเหล้าคนที่แม่กับต้มอะเะเหล้ากามี ทางเฮ็ดเลยยังเดินทางไปต่ออยู like ่เออเมื่อขากลับมาอยงเวะซื้อโอ้ขายกวดเท่าไหร่เออซ้ํากันเบิดเนาะนี่ๆๆท่านผู้ชมเบิ่งอันนี้นี่เพิ่น่ะนะนิ้วนิ้วที่ว่าเพิ่นเอาไว้ยัดเสื้อยัดหมอนเนาะออเฮาเฮาซื้ออ่า่กระตาแดนี่ก็มากโใใอันใส่เป่าหรือว่าใส่แหยงใส่ อืมแล้วเฮาตากแฮงๆแล้วก็ตากซิเหนงๆแล้วก็เอาไว้ยัดเนาะยัดเสื้อยัดหมอนบัดมีแก้วมีดองเฮาก็เอาไปซอยกันเนาะเออโกอีแม่กตมเนาะแล้วเนาะแต่ว่าต้แล้วเนาะตมแล้วแลยังเฮือนเพออนที่ว่ายังบ่ทันได้ตมหรือว่ากําลังตมาบางหลายเข้ามาเอาได้อื เพราะว่าเอาใช้เวลาในการต้มเล้าเมื่อก้าวไปมือหุนเนาะมาเข้านะชอ,อ,อมออออ้มือวันละหอือ่าอ้เนาะทบทบสมานนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของบ้านน้ำกระปอบเนาะซึ่งเป็นอยู่อยู่ขอบเขตีนนี่เป็นหมู่บ้านส้นเผ่าผู้ไทยเนเะผ่าผู้ไทย อันนี้ก็เฮือนเพื่อนมุงไม้อีกแล้วเนาะท่านผู้ชมนี่เนาะเป็นเฮือนที่เพื่อนเฮ็ดด้วยไม้จนเบิดหลังเลยพุ่นน่ะหลังคากับไม้โอ้คือชิเย็นคักเนาะคือชิเย็นคักขนาดนี้โอ้อันนี้บวกเฮือนเฮือนเอ่อดั้งเดิมของเผ่าผู้ไทยเขานีิถือว่าสไตสล์ภาษาหล่อเนาะฮูบแบบฮูบทรงนี่ โอ้ oh, เป็นเพื่อนที่เรียบง่ายแต่ว่ามีศิลปะเฉพาะตัวเนะาะเอาสังเกตบ่งงฟองเยี่ยมฟองเยี่ยมเพื่อนนี่ปกตินี่เขาจะเฮ็ดยหญ่ๆเนาะแต่อันนี้เราเอาผู้ดีแต่ว่าหล่มหล,ล่มหัวออกมานี่นาะท่าผสมคือว่าเห็นป้องเยี่ยมสามป้องนี่สามห้องนอนมั่นบะโอ้ oh. <c ười> oh, นี่นี่นี่รายการจริงที่สำคัญที่บ่าต้องำสำังเกตเห็นเนาะเกือบว่าทุกเพื่อนมีหูก นมีหูกเกือบทุกเฮือนอต่ำหูกต่ำหูกเกือบทุกเฮือนเลยบไปถามพ่อกันเด้อน้อยหนึ่งขอเนุญาตขออนุญาตขออนุญาตเด้อขออนุญาตแนะนำซื้อก่อนซื้อพี่สังทองหรือว่าบ้านนี่นี่เพิ่นตั้งมาดุลหรอเปล่าน้ำกระโป๋งนี่ได้ไอ้คนมีทการ์ด ออกมาจากใส่ได้เคยได้ยินบอกว like ่าบ้านเท่านี้ผู้เฒ่าผู้แก่พาพ่อแม่พามาตั้งเลยมาทางบ้านนาเตอร์แตมาอยู่บ้านไห้อยู่บ้านไห้ย้ายแต่บ้านไห้เนยอยู่บนหุ้งเฮียนกูแค้นี้ย้ายแต่หุ้งเฮียนกูแค้นจริงเลยมากจริงแต่ก้อนเกินเป็นแขวงขมวนเท่านี้เปล่เออผ้านั้นแขวงฉันวันผ้านี้แขวงขมวด แล้วกกเขาของเฮานี่อยู่สวรรค์พุ่นบ่หรือว่าอยู่คำม่วนนี่เลยโยคนอยู่ฝานั้นน่ะอยู่สวรรค์อืออยู่ฝานี้น่ะอยู่คมวนแต่ว่าบ้านนี่ก็ตังมาแต่ดนแล้วเนาะอือือว่าตังมาแต่ดึกําบนเลยนะเนาะน้ํากระโปนี่ก็ได้โอเป็นบ้านเ่าผู้ไทย100%เนาะอยู่นี่เนาะอื เฮ็ดได้จังว่าขึ้นซื่อลือนน้ำเรื่องการต้มเหล,ล้าต้มยามีซื่อเสียงมาฟันนี่นเัเหล้าปุา๊กหล้าเาปุ๊กหล้วเชฟแล้วก็คนก็ต้มหลายอีกเป็นบ่นต้มอยากว่าเป็นอาชีพะอะไรเนาะเอออาชีพอือปีนึงนี่บ่จักเท่าไหร่ลิตรอะไรเนาะขายส่องออกนี่เนาะ <laughs> โอ้มีซื่อมีเสียงเท่าดเราเหล้าปุ๊กเหล้าเชฟอือ บอกต่คํคำถือว่าบ้านนี้นี่เอกลักษณ์ก็คือหลังคาเนาะหลังคาของของเฮือนนะ <Yeah. S 1> ของเฮือนนี่เพื่อนจะมุ่งไม่เป็นเนาะมุ่งไม่เป็นและะ้วก็เป็นเป็นหลังคาที่ว่าแบบเป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมนะ mm. เป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมอิหลีเนาะเดี๋ยวจะเอาภาพเฮือนของเพื่อนให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะจะ mm. ว,ว่าอยู่ในจุ้มนี่คล้ายๆกันแต่ว่า นะอ่าบางบางเพื่อนเพื่อนก็จะมุงอ่าอาลูซิงมุงกระเบื้องมุงอย่างไปแล้วเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มันเหมือนไม้เลยส่วนใหญ่ก็ยังเห็นนันไม้อยู่เนาะเดาเดีาเสียงให้เบิ้งเพื่อนคนนีนจักปีแล้วเพื่อนนี่ตั้งแต่เก้าสิบห้านี่ท่านผู้ชมเดี๋าเบาเตียงข้ามเอาให้เบิ้งนี่เนาะเป็นเพื่อนอ่าไม้ทรงลาวสไตล์เข่าผู้ไทยเนาะสไตล์เข่าผู้ไทยนี่แบบลักษณะ เพือนของเผ่าภูไทยเนาะจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะอยากคล้ายๆกันจะเป็นปุ๊เป็นเพือนที่ว่าเรียบง่ายแต่ว่ามันมีหูมีทรงนะเนาะมีหูมีทรง จะมือแล้วนี่ไหนมือแล้วค่อยเฮ็ดเนาะคันคันหาอตั้งเห็ดในมือแล้วหนื่อยน้เนาะขันขายหน่อยเท่าไหร่สำเนียงชาวปซาย์ขันมันยังยางไฟบ่ย่างไฟ,อไฟโอ้สีจะง,งามสำเนียงเนาะย่างไฟ,ไฟละใสครอแบบน,นี้เนาะทักไปบ่งนู้ ตัวนี right now, ้ละมัดมัดเป็นจุดเป็นจุดไว้เนาะมัดครอบเอาเครืออย่งเพือหวายหวายอืมเพือหวายตามปาเพ่าธรรมชาติธรรมชาติหลังนั้นเนาะหลังนั้นน่ะก็ยังดังเดิมอันนั้นแห่งมีแต่ไม ชนบดเลยเนาะเดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งหน่อยนึงบ่อเพื่อนไผหลังน่ะงั้นเจ้าเนาะไปพาไปเบิ่งเฮือนแน่นอยนึงอ๋ออยากเอาเจ้าเือนไปนําสิเอาเจ้าเฮือนไปนําบ่เฮือนคือว่ายังดังเดิมแท้นะยังเาแก่ไโอ้ต่อไปนี่สิบ่มีให้เบิ่งแล้วเออนี่เนาะเจ้าเฮือนเจ้าเฮือนเพิ่นก็ถกสัมภาษณ์ไปแล้ว เราจะเบิงให้เพื่อนให้พ่ออธิบายเบิงดูเพื่อนนี่นนว่าโตนี่เพื่อนแบบบูอหนลาเฮอตะกี้เลยนี่นอ้องพ่อเนาะเออนี่เอ,อ่ออย่ออธิออธิโอตั้งรุ่นเดียวเลยแล้วุดุดพิเศษของผ่าผู้ไทยหเฮาในการตั้งเฮือนนี่มีมีอะไร ตัวที่เป็นแตกต่างจากอะนะเฮือนแบบอื่นๆนะเอกลักษณ์ของเฮือนเฮาว่าซั่นซะเอกลักษณ์ของเฮือนเฮานี่มันเป็นแนวได๋เฒ่าผู้ไทยเฮานี่โยเนหมู่ตังก็ูเ็ดแบบนี้เออแล้วก็เ็ดแบบนี้เอแบบหมู่นะแบบช่วงนั้นะนิยมนะเนาะนิยมนิยมซะว่าซั่นซะว่า โอ้โหแบบแบบนี้นี่มูนี่เฮ็ดแบบคักดไกับมัดเฮ็ดเนาะแล้วก็เฮ็ดแต่ว่าเป็นอย่างจังเอาไม้แป้นมุงเพราะมันมันฉ่ำไยนะบอกแต่ก่อนและวไม้แดงไหมหรือว่าแพ้ไม้แดงเลยผ่านเคุ้มหึงคุ้มหงอย่าเนาะตัดติดทนถูแป้นี่แล้วก็เอาผ้าลิดติดตียวข้างเตียวต่างห้างแล้วเอาผ้าผ่าไปแล้วก็เอาท่า พาเิลี่ยแต่ชั่วชั่วมันลงอีกมันบ่เออมันลงมันบ่ส่วนนไม่รื้อเอาได้ไม่ดีไม่ลำนั้นลงแล้วมีลงพาเอาลำลงโอ้เขาเบิงในไรเสั็จนะเขาเขาจะงูัว่าลำนี้ลงเขาเบิจะพื้อองค์ที่ของเกินงอเป็นงอเป็นห่างลงอืมแล้วเขากลับมาเฮ็ดเป็นท่อนเป็นท่อนนั้นตามมัน ความยาวที่เราต้องการแล้วก็ผ้าเนาะวันนี้เนาะออเออข้าวนั้นเลยสมัยลิตัสดึงเลยมันมีเทนได้จัก๊กตีนตันเนี่ยเอลิตัสตัดดึงเลยอือแล้วแล้วก็ผ้าอือผ้าแล้วก็วในว่านว่านเอาหมู่ไหบ้หบานนี่แล้วอือไปพระพระแล้วก็วบะหาม่ากหา็หาบผู้หาบมัน เดี๋ยวเดาเอาเลยเนาะมัดแลวกับหาบมาเนาะสมัยนะโอ้หอบเพื่อหาบมันมาหุ่มเดียดายเออเอามาวี่เมื่อเจ้าไปหาบเอาแตงฮะจะมากี้เดี๋ยวเน้อเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทำูุชมบึงบึงเฮือนอี่พอเนาะเป็นเฮือนที่ว่าพ่นตั้งมาแตปีพันเก้าร้อยเก้าสิ้าองพันห้ซา สามสิบเจ็ดปีเงือนหลังนี่ถือว่าไม้ตัวนี้ทนขนาดเนาะไม้มุงหลังคานี่เนาะโอ้ไม้เด้งทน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 เลีเนะาะท่านผู้ชมอันนี้คือเงือนอ่าทรงลาวเดิมของชนเผ่าภูไทยอยู่บ้านน้ำกระป๋องเมืองไทรบุตทองแขวงขางม่วนนะท่านผู้ชมเนาะอ่ะยังไงก็ติดตามเส้นทางการเดินทางของทีมงานเบ้าเตียงคำ ต่อไปเนาะเพราะว่าเส ulously, ้นทางเบ่าเตยงคำนั้นจุดหมายไปทางของเบ่าเตยงคำนั้นก็คือพระธาตุนางลาวเนาะซึ่งว่ายังห่างจากน้ํากระโปงไปประมาณสิบกิโลเนาะทอดบนเสาโดยประมาณเสาเนาะประมาณยังยังอีกประมาณสักกิโลเมตรเนาะทับสมาะเราใช้เวลาไปกับสีบ่อหึงประดับเ่าเติงคำก็จะไปนอนอยู่วิล่าของเรานั่มานี่เนาะการติดตามการเดินทางไปกับเบ่าเตยงคำ ว่าคลิปนี้อยู่บ้านน้ำกระป๋อนี้เบาเสีงคำพร้อมด้วยทีมงานกะลาท่านผู้ชมด้วยภาพบรรยากาศเพื่อนของโซนเผาผู้ไทยนี้ไปก่อนมาทผู้ชมเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอเจ้าพิษเซนี้ก่อนขอขอบใจขอขอบใจขอเข้าใจอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่านผู้ชมเพื่อนเผาผู้ไทยนี่เนาะอ๋อเนาะผมได้เซเล็กเจอปูเลื่อนเงินเนี่ยเนาะ ตัวนี้เนาะอิเนี่เอาตะนือมันนี่ัน้นมนี่เป็นโต๊ะนตเลยี่ตขัวน้ำกระป๋อนะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นอ๋อน้ำกระป๋อขัวน้ำกระป๋อนะอันนั้นน่าจะเป็นขัวเก้า กว่าเก้าที่เพื่อนใช้แต่โดดแล้วเนาะอันนี้จะเป็นน้ำกระโปรงซึ่งเป็นพี่แมาของซื่อบ้านเนาะบ้านน้ำกระโปรงไปซิเลอร์นี่ยสบายดีดยสบายดีโอ้ไป็นสร้างแทะกูไทยน้อยเฮ้ยกูไทยน้อ <laughs> บยบอสบาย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 ลูกบายบาย ออผู้ไทยน้อยนอนแนงนอนแงงลูกผู้ไทยน่าระับผมนีนนอภาพบรรยากาศตอนน้ำกระโปงเร่งเป็นน้ำที่ล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านน้ำกระโปง